ไม่ขาย บางทีมันก็ทำให้ผมรู้สึกสับสนอยู่บ้าง อดตั้งคำถามไม่ได้ว่า ตกลงเราจะเอาแต่ขายของกันท่าเดียวเลยหรือ ขอให้เป็นเงินเถอะยอมทำได้ทุกอย่าง ทำไมนับวันมิติชีวิตถึงได้ตื้นและแบนขนาดนี้ ดาราสาวคนนี้เคยเล่นหนังที่เราชอบ วันนี้เธอกลายมาเป็นพรีเซนเตอร์ขายครีมทาหน้าขาวหน้าเด้ง พระเอกมาดเข้มควงปืนในหนังถึงที่พูดถึงเรื่องมิตรภาพและความยุติธรรม วันนี้เขามาเชิญชวนให้คนขบเคี้ยวหมากฝรั่ง อดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ประกาศสาว นักเพลงเพื่อชีวิต กระทั่งครูบาอาจารย์ ออกมาค้าขายอะไรก็ไม่รู้ ให้เต้นแร้งเต้นกา พูดจาไม่มีเหตุผลอย่างไรก็ได้ ขำๆ คิดอะไรมากมาย ผมเข้าใจว่ากลไกในอุตสาหกรรมการตลาดและโฆษณาพอสมควร เราปฏิเสธไม่ได้ว่าโลกวันนี้ โดยและโดยตัวของมันเอง ว่าไปก็มีข้อดีหลายอย่าง นอกจากสร้างความร่ำรวยให้เจ้าของสินค้า นักการตลาด และครีเอทีฟ สิ่งที่ชวนให้มึนงงสงสัยก็คือ ทำไมบุคคลที่ไม่น่าไปข้องเกี่ยวกับเขากลับตะเกียกตะกายยอมลดตัวเข้าไปร่วมหอรณรงค์ส่งเสริมสินค้านั้นๆ หน้าตาเฉย ที่น่าเศร้า ร้อยทั้งร้อยพวกเขาไม่เคยสนใจด้วยซ้ำว่ากำลังตีฆ้องร้องป่าวให้ผู้คน ซึ่งก็คือคนที่นับถือศาสนาหรือลูกค้าของตัวเอง มาซื้ออะไร ข้าวของโฆษณานั้นมีคุณค่าดีงามเพียงพอหรือไม่ ขอให้มีคนมาจ้างให้ไปช่วยขายของ ทุกคนคิดเหมือนกันว่าเป็นโอกาสทองและรีบกระโจนเข้าหาอย่างตะกละตะกลาม เพราะมันเป็นธุรกรรมที่ทำเงินมหาศาล เงินจากการทำงานง่ายๆ พูดให้ชัดกว่านั้นก็คือ เงินจากผลพลอยได้ของความเป็นคนมีชื่อเสียง มีเครดิต มีสถานภาพบางอย่าง ซึ่งเป็นที่รู้จักยอมรับในสังคม คำถามคือ ชื่อเสียงและการยอมรับนั้นมิได้หมายรวมถือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับชีวิตหรอกหรือ หากคำตอบคือใช่ หากชื่อเสียงและการยอมรับนั้นเป็นตัวตนส่วนหนึ่งของการผลิดอกออกมาออกผลมาจากการศึกษา การทำงานหนัก ความตั้งใจในวิชาชีพ ไยคนเราจึงไม่ยอมพลีใจใช้จ่ายมันเพื่อการค้าขายสินค้าของใครก็ไม่รู้ ผลิตขึ้นมาด้วยความคุณภาพและความจริงใจแค่ไหนก็ไม่รู้ และยิ่งไม่รู้ว่าเกิดก่อสาระหรือประโยชน์ต่อชีวิตผู้ใดบ้างหรือเปล่า แค่มีคนมาเสนอราคาว่าจ้างเราก็พร้อมยอมทำ ในส่วนของนักแสดง ผมว่านาทีนี้คงไม่มีใครตั้งแง่รังเกียจรังงอน หาว่าทำไมตัวจริงของพระเอกนักบู๊ถึงได้หน่อมแน้มอย่างนี้ มันอยู่ในยุคที่ทุกคนเข้าใจได้หรือไม่ก็เลิกถือสาหาความกันแล้วว่าพระเอกต้องเป็นพระเอกในจอและนอกจอ ก็ทำมาหากินกันไป อีกประการนึงว่า ชื่อก็บอกชัดเจนอยู่แล้วว่า นักแสดง การยักคิ้วหลิ่วตา สวมบทบาทโน่นนี่เป็นงานของเขา เราจะไปคาดหวังอะไรมาก การโน้มน้าวให้ซื้อสินค้าก็เหมือนการจีบของนางเอกในหนังนั่นแหละ มันเป็นเรื่องสมมุติ จบแล้วก็แล้วกัน หาบทใหม่หรือหนังใหม่เล่นกันอีก ตามแต่ผู้ว่าจ้างเห็นสมควร ฝ่ายผู้ชมเองนั่นแหละที่ต้องตามให้ทันว่ามันเป็นเกม เป็นกิมมิค ไม่ใช่ความจริง ตัวพรีเซนเตอร์เขาไม่ว่างมาสนใจหรอกว่าแฟนเพลง กรรมกรก่อสร้างจะซื้อเครื่องดื่มชูกำลังกำลังยศซดตามอย่างหรือเปล่า อ่านคำเตือนบนฉลากสองข้างขวดก่อนไหม ห้ามดื่มเกินวันละสองขวด โทษที ถ้าโง่ก็ช่วยไม่ได้ว่ะเพื่อน นักแสดงพึงมีพันธกิจบางอย่างต่อสังคม ผมเห็นด้วย แต่อย่างที่กล่าวแล้ว สังคมของเราขับเคลื่อนมาถึงจุดที่พอรับรู้ร่วมกันได้ว่าบางอย่างของนักแสดงย่อมไม่เคร่งครัด หรือเรียกร้องความละเอียดรัดกุมมากเท่าครูบาอาจารย์ สื่อมวลชน หรือแม้แต่นักกีฬา นักแสดงเป็นพรีเซนเตอร์เหล้าเบียร์ได้ แต่กับนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติคงไม่เหมาะไม่ควร แม้ว่าชีวิตจริงเขาจะดื่มเป็นน้ำ ใช่ แม้เราเข้าใจร่วมกันมาได้มาช้านานแล้วว่าโฆษณาก็คือโฆษณา อย่าซีเรียส ไม่ผิดกฎหมายหรอก แต่มันไม่งาม ที่เห็นและเป็นไป ครูบาอาจารย์และสื่อมวลชนจำนวนหนึ่งตอนนี้เป็นพรีเซนเตอร์กันเป็นว่าเล่น แน่นอนไม่มีใครทำผิดกฎหมายและผิดศีลธรรม แต่ว่าถูกต้อง แต่ว่าเรื่องถูกต้อง ดีงาม ผมคนนึงที่ขอประกาศชัดเจนไม่เห็นด้วย เพราะนั่นนั่นเท่ากับเรากำลังโน้มนำเอาความเชื่อศรัทธามาทำมาหากิน โอเคทุกคนต้องกินต้องใช้ แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็คงต้องแยกแยะบ้างว่าควรหากินแบบไหน หนูคางคกกบเขียดควรเป็นอาหารของใคร พญาเสือใหญ่ไม่ได้กินทุกอย่าง ยิ่งใหญ่ก็ต้องยิ่งเลือกกิน ถ้าไม่นับว่าควรกินให้ถูกที่ถูกเวลา บางทีเสือกับหมาก็ต่างกันตรงนี้ พอศนี้พูดเรื่องอุดมการณ์หรือความศรัทธาขึ้นมา หลายคนคงได้กลิ่นความเชยลอยฟุ้ง แต่ผมว่ามันไม่จำเป็น ผมเชื่ออย่างจริงจังด้วยซ้ำว่า ไม่ว่าสังคมจะยืดหยุ่นอนุญาตให้โอกาสมากแค่ไหน นักแสดงที่ดีย่อมมีอุดมการณ์ในแบบของเขา อย่างน้อยก็ต้องรู้ตัวเองว่าบทบาทไหนเล่นได้ เล่นไม่ได้ หรือไม่ควรเล่น ไม่ได้แปลว่านักแสดงต้องแสดงได้ทุก อย่าง หรือพร้อมจะร่วมงานกับผู้กำกับทุกคน โสเภณีที่ดี ยังมีสิทธิ์เลือกได้เลยว่าจะนอนกับใครไม่นอนกับใคร ในนามของผู้มีอารยะ ถ้าไม่หิวโซจนเกินไปนัก ก็ไม่ยอมให้ใครใช้เงินฟาดหัวได้ทุกเรื่อง ส่วนวิชาชีพที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของความศรัทธาโดยตรงอย่างครูบาอาจารย์สื่อมวลชน นักคิดนักเขียน กระทั่งนักร้องนายสกุลน้ำดี ผมคิดว่าจำเป็นมากที่จะต้องตระหนักถึงเรื่องนี้ คงไม่ใช่ค้าขายหรือเป็นพรีเซนเตอร์ไม่ได้เลย เป็นได้ แต่ต้องคิดกับมันหน่อยว่าอะไรควรอะไรไม่ควร เพราะมันมีผลกับผู้คนในวงกว้าง โดยเฉพาะกับเยาวชนที่ยังอ่อนประสบการณ์และวุฒิภาวะ ความสามารถในการแยกแยะยังไม่เท่ากล เกมธุรกิจ ลองนึกดูถ้าปราบดาหยุ่นไปโฆษณาถุงยางอนามัย สำหรับผมถุงยางอนามัยไม่ได้ขยะแขยง ใครมีไว้ครอบครองเกินสามกล่องถือว่าเป็นความชั่วช้าผิดบาปไม่ว่ามองมุมไหนไม่ใช่เชื่อในเพื่อน ผมยืนยันอย่างจริงใจว่าผลิตภัณฑ์นี้มีคุณูปการต่อโลกเราแน่ๆ แต่ขอให้เป็นหน้าที่ของคนอื่นได้ไหม หรือถ้าคนอย่างนิธิ เอียวศรีวงศ์หรือธีรยุทธ บุญมีเป็นพรีเซนเตอร์เบียร์ คือจะมี คือจะพูดอย่างไรดี ผมไม่รู้ว่าปราชญ์ทั้งสองมีอารมณ์สุรากี่มากน้อย โดยส่วนตัวผมดื่มมานานพอสมควร และน่าจะดื่มไปอีกนานสมควร หากไม่อกหักตายไปเสียก่อน ถึงไม่ปิดบังสารสร้างภาพ แต่ผมก็ไม่เคยป่าวประกาศว่ามันเป็นของดี มามะน้องสาวสุดสวยสุดที่รักมาชนแก้วกัน ใครไม่ดื่มคบไม่ได้ใจไม่ถึง เปล่าเลย มันเป็นเรื่องส่วนบุคคล เป็นรสนิยมที่ผมไม่มีวันก้าวก่าย ใครปรารถนาจะร่ำดื่มเมามายอยากตายเร็วๆ อยากผลาญเงินเล่น ก็เรื่องของเขา เช่นเดียวกันกับที่ใครมองว่ามันเป็นโมงยามแห่งความรื่นรมย์เล็กๆน้อยๆของชีวิต เพื่อมิตรภาพและความรัก ก็แล้วแต่จะว่าไป ผมยินดีอยู่กับรอยยิ้มและเสียงเพลง แต่จะให้ผมสบายใจและยังติดตามอ่านเขียนข้อความสะท้อนถึงภูมิปัญญาขั้นสูงส่งเหมือนเดิมต่อไปคงไม่ได้ หากปราชญ์ที่เอ่ยนามทั้งคู่ไปลำไพ่ช่วยนายทุนขายเบียร์ ไม่ผิดกฎหมายแต่วัยรุ่นเซ็งหนัก ฟ้าภูลวลักษณ์ บอกว่าการยืนระยะเป็นเรื่องใหญ่ของการมีชีวิต ผมชอบความคิดนี้มาก การยืนระยะเป็นปัจจัยชี้วัดที่ดีเหลือเกินว่าใครเอาจริงเอาจังกับอะไร ให้ความสำคัญกับสิ่งไหน นักวิชาการก็ควรทำงานกับวิชาการ นักมวยก็ควรฝึกฝนกับการฝึกซ้อม นักเขียนนักก็เขียนหนังสือหนังหาค้นคว้าหาความหมายของชีวิตไปตามวิถีที่เชื่อที่เลือก แทนที่จะเป็นเช่นนั้นดูคล้ายหลายคนทำงานเพื่อรอวันปีนบันไดดาว ตัวสั่นที่จะได้อยู่หน้ากล้อง ออกสื่อก็กระตือรือร้น ไปเป็นเป็นพรีเซนเตอร์มากกว่างานประจำเสียอีก ตกลงอยากเป็นอะไรกันแน่ ไม่มีใครพึงพอใจในสถานภาพตัวเองเลยใช่ไหม เราหลงลืมไปแล้วหรือว่า แม้ทุกค่ำคืน กิ้งกือจะหมั่นมองแสงดาวอย่างคลั่งไคล้หลงใหล หรือกระต่ายหมายจันทร์มาช้านานเพียงไร กิ้งกือก็คือกิ้งกือ กระต่ายขนฟูหน้าใสก็ยังเป็นกระต่ายน้อยวันยังค่ำ ความนิยมชอบคงไม่ได้แปลว่าจะสามารถตะเกียกตะกายเป็นเช่นนั้นได้เมื่อไหร่ ถึงเป็นนักแสดง ไม่ใช่ดารา มจ.ชาตรีเฉลิม ยุคล เคยอบรมพระเอกสรพงษ์ชาตรี อย่างนี้ ผมว่าจำเป็นเหมือนกันที่จะต้องหมั่นเตือนตัวเองว่าเราเป็นคนไม่ใช่ดาว ไม่ผิดหรอกใครบางคนอาจจะเป็นเช่นดวงดาวได้จริงๆ แต่บางคน มีความหมายว่าบางคนไม่ใช่ทุกคน ผิดแต่ว่าตอนนี้กระแสสังคมไหลบ่ามาทางนี้ เส้นทางของการมีชื่อเสียงหอมหวานมากขึ้นทุกที ปีแล้วปีเล่า คนแล้วคนเล่า ราวกับว่าปลายทางของคนประสบความสำเร็จจากทุกสาขาอาชีพในบ้านเมืองก็คือการออกมายืนยิ้มขายสินค้า ใช่ สินค้าอะไรก็ได้ มีสาระคุณค่าบ้างไหม ไม่สน นี่เป็นคล้ายเกียรติบัตรว่าผ่าน มีตัวตน มีคนจำนวนมากรู้จักและยอมรับแล้ว จับตาดูไว้ได้เลยว่า ไม่ว่านักข่าวเก่งๆ พิธีกร นักฟุตบอล ช่างภาพและอื่นๆ เดี๋ยวก็ต้องโฆษณาอะไรสักอย่าง ในอากัปกิริยาที่เชยทื่อ หรือไม่ก็ออกแนวบ้า และน่าแปลกใจอย่างยิ่งว่าแหมทำไปได้ เงินทองมีติดตัวไว้บ้างก็อุ่นใจดี มันก็ชักจะมากไปไหม ถ้าทั้งชีวิตคิดแต่เรื่องค้าๆขายๆ เซ็งลี้กันหมด แม้แต่หน้าตาร่างกายและจิตวิญญาณ ขายตัวเองไม่พอ ยังเอาเรื่องผู้อื่นมาขายดื้อๆ ปิกัสโซ เป็นชื่อผับ ไอน์สไตน์ กลายกลับกลายเป็นโลโก้ห้างร้านสถาบันกวดวิชา ยอมรับว่าผมเข้าใจไม่ได้เลยกับปรากฏการณ์เช่นนี้ มันเป็นความคิดที่ละลาบละล้วง ก้าวก่ายสิทธิส่วนบุคคล ไม่ให้เกียรติ ไม่รู้ที่ต่ำที่สูง ไม่มียางอายอย่างยิ่ง คุณมีสิทธิ์อะไร ทำไม ถึงจะอุกอาจกระชากเอาวิญญาณอัจฉริยะบุคคลมารับใช้สนองตัณหาคิดว่าคนตายไปแล้วจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหม ไม่ต้องพูดในฐานะลูกหลานหรือเครือญาติ ลำพังเพียงในฐานะมนุษย์กับมนุษย์ ผมคิดว่าการล่วงละเมิดอย่างจาบจ้วง หยาบคาย เป็นเป็นยุคสมัยแห่งการค้าขายที่เอาแต่ได้โดยไม่คำนึงถึงคุณธรรมใดๆเลย ถ้าการค้าขายทำให้โลกหมุน การยืนยันที่จะเก็บ กันบางสิ่งไว้ในใจแล้วไม่ขายก็น่าจะทำให้โลกดำรงอยู่อย่างสมดุล หรืออย่างน้อยที่สุด ก็มีเวลาผ่อนจังหวะหายใจบ้าง มันจะขายอะไรนักหนา สิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชมสุ บุญเลี้ยง มากก็คือการปฏิเสธไม่ยอมเป็นคนเชียร์แขกช่วยขายลิโพกับเพื่อนๆวงเฉลียง ไม่ว่าด้วยเหตุผลทีเล่นทีจริง ว่าเวลาน้อย เรื่องมาก ค่าตัวแพง หรือไม่อยากทำในสิ่งที่ไม่เชื่อและไม่จำเป็นต้องทำ ผมคิดว่าการตัดสินใจในครั้งนี้ถือว่าเป็น คอสสตั๊ดดี้ ที่มีนัยสำคัญ และไม่เลวเลยถ้าคนในวงการศิลปะบันเทิงจะใคร่ครวญติดตาม ตัวสินค้ากับเราเข้ากันอีกอย่าง เฉลียงให้ผมมาเยอะแล้ว ผมไม่อยากใช้ชื่อนี้ไปขายกินอีก ศิลปันเลือดสมุย ศิลปินเลือดสมุยแจกแจง คิดว่าถ้าทำขาย ถ้าทำจะรู้สึกว่าจะรู้สึกกังวลหรือมีผลต่อความศรัทธาของแฟนเพลงไหม ทั้งที่ตั้งใจฟัง แต่ผมยังไม่เคลียร์ มีอยู่แล้ว สุ บุญเลี้ยงตอบเร็ว หรือถึงไม่มีใครคิดเลย ไม่มีคนแคร์ แต่หัวใจเรานั่นแหละที่รู้สึกว่าไม่ศรัทธาตัวเอง ผมชอบคำตอบของเขา ชอบและเชื่อมั่นว่ายิ่งกว่าความศรัทธาต่อตัวเองจำเป็นมากต่อการใช้ชีวิต ต่อการมีชีวิตด้วย แม้ความศรัทธาอาจไม่มีค่าทางธุรกิจ แม้หลายคนจะคิดว่าเป็นแค่ค่านามธรรมโบร่ำโบราณและขายไม่ได้ ผมไม่คิดเช่นนั้น ผมว่าความศรัทธาเป็นนามธรรมที่ขายได้ ขายได้อย่างยั่งยืนด้วย ปัญหาคือความศรัทธาก็เหมือนความรัก พระเจ้าสร้างมันขึ้นมาเพื่อการให้ ไม่ใช่การค้าขาย ถ้าจำเป็นต้องขายจริงๆ สถานการณ์บีบบังคับให้จำยอมล่วงละเมิดพระบัญชา ก็ต้องใคร่ครวญให้รอบคอบมากที่สุดว่าขายอะไรให้ใคร ความศรัทธาไม่ใช่ถั่วงอกที่เพาะปลูกได้ง่ายเพียงระยะข้ามคืน ไม่ใช่เลย นอกจากปลูกยากยังขายยากมากด้วย และที่ร้ายบางทีโอกาสการขายก็มีแค่ครั้งเดียวในชีวิต